อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับ Channel meemievill นะคะ วันนี้เราก็จะมากินไข่ลูกนะคะเพื่อนๆเนาะ ในนี้มันจะมีประมาณ ยี่สิบ ฟองนะคะเนาะเราก็จะมากินไข่ลูกกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะเออแล้วเราก็กราบขอบคุณบ่าวพงพาแซบนะคะ ที่ส่งที่เป็นสปอนเซอร์ส่งไข่ลูกนี้มาให้เรานะคะเนาะบ่าวพงพาแซบนี่เหมือนเป็นสปอนเซอร์ช่องเราเลยค่ะเพื่อนว่า คือเขาจะส่งของกินมาให้เรากินโชว์ตลอดเลยนะคะ ต้องกราบขอบคุณมากๆนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็มากินกันเลยนะคะเพื่อนๆเนาะกินกันเลย วันนี้มีไข่ทั้งหมด ยี่สิบ ฟองนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะกินกี่ฟองนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเรา
มีคนโทรมาเขาก็เก็บมาไว้เก็บมาไว้
เราต้องใส่น้ำจิ้มนะคะเพื่อน ถ้าเราไม่ใส่น้ำจิ้มเราจะไม่
เราคุณประคายประคาย
เราจะรู้สึกว่า นะเพื่อน อืม
อยู่บ้านเขาเขาใส่ล้อเลย ใส่ล้อใส่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปขายให้
กรุบกรุบ
เป็นเหล็กเป็นคางเป็นลวดบักจักลวดยางลวดหมดเบิด ตัวขึ้นมาเสื้อเบิด
อืม
ไม่เอานี่
นี่เพื่อน นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำจิ้มเนาะ นี่ค่ะ เราจะไม่กินไข่ขาวเพื่อน เพราะว่า เพราะว่าไข่ขาวมันแข็ง เรากัดไม่ได้ค่ะ เราจะกินแค่ไข่เหลืองนะคะ นี่ค่ะเพื่อน เราคงไม่สามารถกินหมดนะคะเพื่อนเนาะ ตอนนี้เรากินไปทั้งหมดสิบฟองแล้วเพื่อน อ่ะเราก็คงกินได้แค่นี้นะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะทำให้ดูเนาะวันนี้ก็กินได้สิบฟองนะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรให้ดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรดูเนาะสำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้นะคะเพื่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ